ชาวเขาเผ่าม้ง 12 ชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่หลายพันคน พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่า เดินทางมาร่วมงาน ประเพณีปีใหม่ม้งประจำปี 2559 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่หมู่บ้านชาวม้ง บ้านหนองหอยใหม่ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ทางขึ้นดอยม่อนแจ่ม เพื่อร่วมกันฉลองปีใหม่กันอย่างคึกคักเช่นทุกปี โดยมีการเปิดงานที่บริเวณลานกีฬาหมู่บ้าน พร้อมมีการละเล่น สืบสานประเพณีชนเผ่าม้ง เช่นการแสดงดนตรี การโยนลูกช่วงของหนุ่มสาว ที่ขาดไม่ได้คือการแข่งขันกีฬาชนเผ่า ได้แก่แข่งขว้างลูกข่าง การยิงหน้าไม้ ส่วนที่ตื่นตาตื่นใจเป็นที่สุด คือการแข่งขันความเร็วของแรลลี่ล้อเลื่อนไม้ หรือแรลลี่ม้ง ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของทุกปี ที่แต่ละหมู่บ้านชาวม้งจะประกอบล้อเลื่อนไม้จากหมู่บ้านของตนเอง มาร่วมแข่งขันประชันความเร็วกันแบบสุดเหวี่ยง โดยในปีนี้มีล้อเลื่อนไม้จาก 12 ชุมชน เข้าร่วมการแข่งขัน 48 คู่ หรือ 24 คัน โดยมีจุดปล่อยตัวบนยอดดอยม่อนล่าง ลงมาตามเส้นทางลงเขาลาดชัน ระยะทาง 300 เมตร ซึ่งในการแข่งขันในรอบที่ 1 ในช่วงเช้า ผู้ที่ทำเวลาได้ดีที่สุด ยังเป็นแชมป์เก่า 3 สมัย คือนายจางแซ่หลี จากบ้านแม่ขิ สำหรับการแข่งขันล้อเลื่อนไม้ เป็นกีฬาที่ประยุกต์มาจากวิถีชีวิตของชาวม้งดั้งเดิม ด้วยพื้นที่ที่อยู่บนดอยสูงทำให้อดีตชาวม้งจะใช้ล้อเลื่อนไม้ ขนผลผลิตทางการเกษตรที่ปลูกไว้บนดอยลงมาที่หมู่บ้าน ต่อมาจึงเริ่มมีการนำล้อเลื่อนไม้ มาใช้เล่นเพื่อการกีฬาในหมู่บ้าน ก่อนจะมีวิวัฒนาการในรูปลักษณ์ของตัวรถจากล้อเลื่อนไม้ที่มีหน้าตาคล้ายรถเข็น และปรับเปลี่ยนรูปทรง มาเป็นรถแข่งติดเบรกไม้ ช่วยเท้าชะลอความเร็ว ตามภูมิปัญญาดั้งเดิม แต่จะมีการใช้น้ำมันหล่อลื่น เพื่อให้วงล้อหมุนคล่อง แต่จะไม่มีการติดตั้งขับเครื่องด้วยระบบเครื่องยนต์